กลับมากับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ วันนี้ครับต้องบอกว่าศึกมวยรอบเงินชัยโยเราจะพบกับคู่มวยเดือดเต็มเวทีครับถ้าเกิดใครอยากได้เงินด่วนเต็มกระเป๋าครับต้องเงินชัยโยเท่านั้นครับสินเชื่อจำนำทะเบียนไม่หักไม่ค้ำนะครับผมได้เงินไวภายในหนึ่งชั่วโมงครับใครที่สนใจครับก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ที่หน้าจอตอนนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับเงินชัยโยนะครับสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับผมอย่าลืมนะฮะสำหรับวันนี้ครับทุกคู่นะฮะนักมวยทุกคนมีโอกาสรับเงินรางวัลพิเศษจากทางแอนเตอร์ซินสำหรับการน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทยครับถ้าเกิดน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอยหรือว่าศอกครับนักมวยจะได้รับไป หนึ่งหมื่น บาทถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางก็รับไป สามหมื่น บาทเต็มอาถึงเวลาที่เราจะลุยกันกับคู่แรกจริงๆครับ Let's go ladies and gentlemen welcome to our first bout of the evening here introducing to you first fighting out of the blue corner this fighter is twenty-three years of age, stands one hundred eighty-three centimeters tall, with a fight record of forty-five fights, thirty-nine wins, and one draw. Please put your hands together for Mehmet Ali from Turkey. และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินจากประเทศตุรกีครับเมห์เม็ต อาลี And next, fighting out of the red corner, he is twenty-six years of age, stands one hundred eighty-six centimeters tall, with a fight record of nineteen fights and sixteen wins. Fighting out of Iran, please give it up for Farhad Kolivand. และชกมุมแดงครับฟาดโคลิบาจากประเทศอิหร่านครับ และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณอมรชัยวิสุเร
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ LWC Super Champ ประจำเสาร์สิ้นเดือนสิงหาคมครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับผมบอมคุณได้บอมรุตคงประดิษฐ์และคุณหนุ่ยไดโนอภิเชษฐ์พิมเกครับ
สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ เวลาแห่งความมันมาแล้วครับ สวัสดีพี่บอมด้วยนะครับ เปิดหัวคู่แรกวันนี้ครับ เป็น มวยรุ่นใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์ครับมาดูฟาฮัดโคลิวานครับจากอิหร่านเจอกับเมเมตอารีจากตุรกี
ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณนะครับเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนสินเชื่อเงินด่วนบ้าได้ได้เงินไวในหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่มีการหักนะครับไม่มีการค้ำครับสนใจสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้นะครับหรือติดต่อสาขาเงินชโยใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 ก็ได้นะครับเงินชโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ
เดี๋ยวไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่นะครับเริ่มจากมุมแดงครับก็คือฟาฮัดคอลิวานครับ นักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากอิหร่านนะครับ สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับ มี บังหมัดลูกสวนครับ แล้วก็ฟาอีทนะครับ อับบาสลูกสวนนะครับเป็นหัวหน้าค่ายแล้วก็ผู้จัดการครับ ชกมาสิบเก้าครั้งชนะสิบหกแล้วก็แพ้สามครั้งนะครับ สำหรับฟาฮัดคนนี้นี่เป็นทั้งสตาฟเทรนเนอร์แล้วก็ชกมวยด้วยนะครับ เขาบอกเป็น ยอดเทรนเนอร์อีกหนึ่งคนครับสำหรับทางด้านฟาฮัดเดี๋ยวมาดูฝีไม้ลายมือของเขาในวันนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนมุมน้ำเงินนะครับเมเมตอาลีครับจากตุรกีวัย ยี่สิบสาม ปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรชกมาสี่สิบห้าครั้ง ชนะสามสิบเก้าแพ้ห้าเสมอหนึ่งนะครับฟิตซ้อมที่ Family มวยไทยนะครับ
วันนี้คู่แรกเราเปิดฉากกันด้วยมวยยักษ์เลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์นะครับใครโดนใครรับใครหนับ
ครับ
<laughs> ใครโดนใครหลับใครนับใครร่วงแหม เดี๋ยวรู้กันครับ
ใช่ครับมุมแดงมีพร้อมลบนะครับพร้อมลบลูกสวนมาเป่าคาถาถอดมงคลให้ครับคาถาดีหรือเปล่าเนี่ยพร้อมลบ ต้องติดตามครับ โอ้เปิดหัววันนี้ก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่ที่หาชมได้ยากเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์ครับ
ครับ
โอ้ใหญ่จริง
Boxer and trainer นะครับ
ๆครับ
ในมุมแดงครับฟาฮัดโคลิวานครับ เจอกับเมเมตอาลีครับจากประเทศตุรกีนี่ก็โอ้โหรูปร่างนี่สูงใหญ่ไม่แพ้กันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกกับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร วันนี้กำหนดสามยกนะครับแต่ว่าแหมกรรมการให้คะแนนนี้จะได้รวมคะแนนจนถึงยกสุดท้ายหรือเปล่าครับไปดูกันเลยครับ
ใหญ่ๆแบบนี้ มีโอกาสไม่ครบยกครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้าน ฟาฮัด
โอ้โหเจอบัตรไปก่อนครับร่วงแล้วครับฟาฮัดโอ้โห แม่ไปลองของเมเมดก่อนนะครับ แม่จังหวะร่วงจังหวะโดนอัปเปอร์คัตเลยครับ แล้วก็มาเป็นชุดครับยังยืนนิ่งครับฟาฮัดครับ
โอ้โหนี่แค่ต้นยก ก็ได้นับแปดซะแล้วครับ เมเมตอาลีครับ ขยับลุยเลยครับโอ้โหอย่างที่บอกครับมวยหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์นี่ขอให้โดนครับโดนก็หล่นได้เลยฮะ อ่าแล้วครับฟื้นหรือยังครับฟาฮัด โดนนับแปดมาก่อนแบบนี้บังคับให้เปิดเกมสู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เชื่อว่าตอนนี้ครับลูกศิษย์ลูกหาที่ค่ายลูกสวนได้เปิดช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดให้กำลังใจอยู่นะครับทางด้านของฟาฮัดโคลิวาน น่าจะฟื้นแล้วล่ะครับ หลังจากเจอพายุลูกใหญ่ไปครับช่วงต้นยก โดนอีกแล้วโอ้โหต้องดึงให้พ้นต้องหลบให้พ้นนะครับฟาฮัดครับรัวมาพยายามจะตีวงในครับเมเมดล็อกมาตี
แม่หน้าเปิดนะครับฟาฮัดจังหวะจะเข้ามาบวกหมัดนี่ต้องระวังเลยครับ เมเมดนี่แม่นนะฮะ เอาละครับนั่นแหละฮะ โดน โดนเหมือนกันครับ แม่แต่หมัดของฟาฮัดยังไม่แม่นเอาละครับวงในดูวงในดูหน่อยครับตีได้ไหมตีได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับยังไม่ถนัด กรรมการแยกออกมา
โอ้จังหวะที่เมเมดแกสาวหมัดนี่เสียวไส้จริงๆครับ โดนนี่ร่วงหล่นได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วครับฟาฮัดบวกกันแล้วโดนเหมือนกันครับเมเมด ต้องดึงจังหวะดีๆครับเมเมด เข้ามาหนึ่งสองโอ้โหร่วงอีกแล้วครับร่วงอีกแล้วครับนับที่สองครับ ขวาตรงครับ
โอ้ ยังเหลือเวลา พอสมควรเลยนะครับโอ้อันตรายครับแบบนี้ นาทีวิกฤตครับ <laughs> โอ้ผ่านไปได้หรือเปล่าครับยกนี้ อ่ะ หล่นอีกไม่ได้แล้วนะครับหล่นอีกนี่โดนจับแล้วนะครับ อ่าจังหวะนี้เสียหลักล้มลงไป โอ้ฟื้นหรือไม่ฟื้นฟื้นหรือไม่ฟื้นโดนอีกแล้วครับหน้าเปิดแบบนี้อันตรายครับต้องกอดเอาไว้ก่อนครับโดนบิดล้มลงไปอีกอ้าว โอ้ย ล้มลุกคลุกคลานครับไหวไม่ไหวครับ
โอ้ชีวิตตกขีดแดงแล้วครับ ฟาฮัดโคลิวานต้องให้รอดยกนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวยกหน้าค่อยว่ากันแต่จะรอดหรือเปล่าครับโดนขวาแล้วแหม่ไปแล้วครับเรียบร้อยจบเลยครับ โอ้แกนั่งนั่งย่อๆตั้งนานครับแล้วก็ร่วงลงไปครับโอ้โหจบแค่ยกแรกครับคู่แรกของวันนี้ครับมวยยักษ์มวยใหญ่
ก็อย่างที่บอกครับมวยใหญ่แบบนี้นี่ อาวุธก็ต้องหนักเป็นธรรมดาครับ โอ้วันนี้นี่ล่อไป สองนับหนึ่งน็อกครับทางด้านเมเมตอาลีจากตุรกี หนักกว่าแล้วก็แม่นกว่านะครับการออกหมัดของเขาค่อนข้างที่จะเข้าเป้าครับ นี่ฮะ ตอนไล่ทุบมาตั้งแต่ต้นยกฮะ โอ้โหป้องกันไม่อยู่บล็อกหมัดไม่ได้จริงๆครับคือหล่นสุดท้ายนี่ไม่นับแล้วนะครับกรรมการยุติเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นโดนมาสองนับ โอ้วันนี้นี่สุดจะต้านจริงๆครับฟาฮัดโคลิวาน จากอิหร่าน นี่ครับสุดท้ายก็จบที่ยกหนึ่งครับ
พบคุณแมทธิวเลยครับ
And ladies and gentlemen, with a huge knockout win in round number one, please give it up for the blue corner, Turkey, Mehmet Ali. ยินดีด้วยนะครับผมผู้ชนะของคู่แรกวันนี้ โอ้โห ของเขาดีของเขาหนักจริง ๆ ครับ